จบงานแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายพลาดไม่ได้นะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ช่องนะครับ ชิวหน้านะครับ ผมได้มาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะ ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง มากับวิวธรรมชาติเลยครับวันนี้ แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นแผ่นชิวนะครับ ใช่ ตัวนี้เป็นแผ่นชิวแน่ อันนี้ก็ สั่งใน lazada นะครับ ได้มาในราคา รวมส่งแล้วนะฮะก็ 903 บาทนะครับ นี่ครับ บอกว่าสูงเท่าไหร่นะครับ35 เซนหรือเปล่า ดูทีมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ชิว น่าจะเป็นขานะครับ ขายึด นี่อะไร นี่ ตัวยึดชิว เอาหมดแล้วนะครับ ได้อะไรมาบ้าง นี่นะครับ แข็งแรงนะ ร้านนี้ มันก็อยู่ในกรุงเทพนะฮะ ร้านที่ส่งเนี่ยนะครับ ผม search ดูนะฮะ ถ้าผมอยู่ใกล้กรุงเทพผมคงไปติดที่ร้านแล้วนะฮะ ติดที่ร้านน่าจะสะดวกกว่า นี่ก็เป็นขายึด จะได้ช่วยเราบังลมนะครับ เวลาขี่ทางไกล นี่ครับมีให้2 อัน มีสติกเกอร์นะครับ โอเค สวยเลย เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะติด เอาตัวนี้นะครับ ติดลงไปที่นี่ก่อนนะครับ นะฮะก็ เอาน็อตออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ผมจะเรียงไว้นะฮะ เดี๋ยวลืมนะเขาใส่มาให้คงจะต้อง น่าจะต้องเรียงแบบนี้แหละฮะ อันนี้ก็คงจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะล็อกมันไว้ก่อนนะ นี่นะฮะ ใส่ไปก่อนแล้วก็ ตามไล่ตามที่แกะออกเมื่อกี้นะครับ อันนี้ประกบลงไปนะครับ ก็ใส่ตัวรอง ตัวหนีบนะครับ ใส่แหวน ใส่กิ๊บนะครับ ก็ใส่น็อต ก็จะได้ประมาณนี้แล้วฮะ ก็เป็นประมาณนี้อันนี้เหมือนยางครับ ตรงนี้เหมือนยาง ชุบ โครเมียมเหรอ ไม่ใช่เหล็กนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นยาง ก็เอาตัวที่แถมมากับรถเนี่ยครับไขกระจกออกนะฮะเบอร์มันเขียนว่าเบอร์14นะครับ ฝั่งนี้ฝืด ดูเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมันต้องเอียง ไอ้ขาคู่ตัวนี้ไปให้ลงล็อกกับ ชิวครับ เมื่อใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องติดกระจกก่อนนะครับถ้าไม่ติดกระจกนะครับเวลาหมุนมันจะติดเสาเนี่ยนะฮะ ก็ติดกระจกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คือด้ามกระจก ที่แกะออกจากตัวรถนะครับก็เอาออกทั้งชุดตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เอาไอ้ตรงของตัวชิวนะครับ ตัวใหม่นะครับใส่ไปเลยนะฮะ ใส่ตัวใหม่ลงไปนะครับแล้วก็จะค่อยเอากระจกตามลงไปนะครับ โอ้ต้องมาตั้งกระจกอีก ครับ ตอนนี้ก็ ติดกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ชิวแล้วครับ ใส่ชิวก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยล็อกขา ตะเกียบตัวนี้คู่นะครับ เอาละครับ งานงอกอีกแล้ว มันติดกับโทรศัพท์นะครับ ติดกับขาจับโทรศัพท์ ติดเลยนะฮะ รูดลงไม่ได้เลย ก็ปรับให้มันตรงครับตอนนี้ ดูว่ามันตรงหรือเปล่า กำลังเล็งอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาไขน็อตตรงนี้4 ตัว 4-5 ตัวเนี้ยมาให้แน่น เบอร์ 10จับได้นะฮะ ไขจากข้างล่างน่าจะถนัดกว่า ก็ดูแข็งแรงดีนะครับแน่นดีนะ คงจะไม่โยกอะไรมาก ไอตัวตรงนี้ฮะ ถ้าโค้ง ถ้าดัดให้โค้งได้ดีนะครับ โค้งตามรูปทรงของกระจกได้ก็จะโอเคมากเลยครับแต่อันนี้มันมาแบบตรงๆนะครับ ถ้าทางร้านทำให้มันแบบ โค้งไปกับกระจก ไปกับชิวได้จะโอเคเลย อย่าลืมไขตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ใช้เบอร์ 12ไขให้มันแน่นสักนิดนึง เดี๋ยวน็อตหาย โอเค จบงานแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายพลาดไม่ได้นะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ช่องนะครับ ถ้าใครเจอผมก็ขอได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับเป็นสติกเกอร์ของทางร้านนะฮะเดี๋ยวเราก็ ติดให้เขาหน่อยนะครับ นี้ โอเค ให้เขาหน่อย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็โหลดต่ำเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า เสาเหลือยาวเลยมันสามารถ ปรับขึ้นไปได้นะครับ ให้แผ่นนี้ไปถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ นะก็ได้สูงกว่านี้นะครับแต่ผมชอบต่ำๆนะครับ นี่ฮะด้านใน โอ้ชิดๆเลยชิดกับที่กระจก ที่หนีบโทรศัพท์เลยครับ แข็งแรงนะฮะดูแข็งแรงมาก เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนทดสอบ ว่ามันจะสั่นไหมนะฮะ ตอนเราขี่สัก80 90อะไรประมาณนี้นะ ก็คงไม่ถึง100แล้วมั้ง นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเหลือรูน็อตสูงเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ เพราะว่า มันใส่ลงไปสุดได้นะครับตรงนี้มันไขลงไปสุดได้แต่ว่า มันเสียบไอ้แท่งนี้มาแล้ว ถ้ามันต่ำเกินไปไอ้แท่งเนี้ย มันจะติดเฟรมครับ ที่เห็นตอนนี้คือมันติดเฟรมแน่นเลยนะฮะ ระยะมันนะครับตรงเนี้ย คือมันชิดเฟรมแล้วนะครับมันก็เลยต้อง ล่นไอ้แท่งเนี้ยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาให้ถึงตรงระดับที่มัน ชนเฟรมพอดีเลยนะครับ ถ้าเอา ไอ้ตัวไข่ตรงเนี้ยลงไปสุดนะครับ มันเสียบไอ้ แท่งเสาตรงนี้ไม่ได้นะครับ นี่ฮะ ถ้าทำมายาวๆอีกสักนิดนึงก็โอเคนะครับ จะได้ แน่นนะฮะปักลงไปถึง สุดตัวที่ขันน็อตข้างล่างนะครับมันเหลือพื้นที่อยู่นะฮะ ถ้าไขให้สุดได้ก็แจ๋วเลยนะครับ ติดตั้งชิวเป็นที่สำเร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในราคา903 บาทนะครับ รอบต่อไป เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็กด ติดตามไว้ด้วยได้เลยนะครับ ตามที่ช่องนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ